สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่โตนัดโอ๊ตไว้เอาพระมาปล่อยนะ โตนัดโอ๊ตไว้อ้าวสวัสดีคุณโอ๊ต
สวัสดีครับพี่ไข่
อ้าวคน
พี่ไข่นุ้ยหรือเปล่าครับ
ครับไข่นุ้ยที่โทรมาวันนั้นโอ้มีพระมาปล่อยนะ
โอ้ โอ้ครับพี่ วันนี้มีอะไรมาครับพี่ไข่นุ้ย
มีพระนี่โอ้ปู่ทวดนะ
โอ้ยปู่ทวดทองคำ
เห็นก็ว่าคุณโอ๊ตรับหมดทุกอย่างก็เลยลองมาดูครับ
โอ
ตอ้นแรกจะไปนู่นแล้วจะไปราชบุรีแล้ว
ย อ้าวเหรอ
เขาเลยไปพันทิพย์
อ้าวแล้วสรุปมาชลบุรีโอ
มาชลบุรี
้ โอ้นี่พาปากศูนย์แปดใครพาปากโอ้
สมบัติมรดก
โอ้
ทางบ้านเลยเนี่ยคุณปู่ผมได้มาเนี่ย
เม็ดแตงลงยาสามสีเลยพี่ไข่นุ้ย
คุณปู่ผมอยู่สู่ไอ้นี่
นี่ครับพี่ FC
คุณปู่ผมอยู่สุราษฎร์
สุราษฎร์แล้วคุณพี่อยู่ที่ไหน
สุรินทร์
อ้าว
ไปโตอยู่นู่น
โอ้เด็กเมืองช้าง
เด็กเมืองช้าง
นี่เป็นพระทองคำหมดเลยเหรอพี่ไข่
คุณโอ๊ตลองฝนดูดีกว่าผมไม่กล้าพูดนะ
เดี๋ยวผมลองฝนดูก่อนนะพี่ไข่นุ้ย นี่เนี่ยมาจอ ซูมเข้ามาซูมเข้ามากดซูมเข้ามานะครับพี่ไข่ นี่เอา
ผมเห็นมันเป็นสีตรงๆไงผมก็น่าจะใช่นะพอดีเห็นเขามีอะไรกันนะผมก็ไม่รู้
อุ้ยน่าจะเป็นทองคำนะพี่ โอ้ประเด็นนะเหรอ
เผื่อจะได้เงิน5 ล้าน 10 ล้านกับเขา
เดี๋ยวผมดูให้นะพี่เคย
พอดีว่าจะถ้าได้เงิน5 ล้าน 10 ล้านก็จะเอาไปทำตามความฝัน
สำเนียงพี่เหมือนจะออกอีสานนะเนี่ย
อยู่สุรินทร์นั้น
นี่ เป็นทองครับพี่เคย
ได้ โอ
เดี๋ยวผมลองชั่งดูแป๊บ้นึงนะพี่เคย
เอาคุณโอ๊ตมา
นี่เดี๋ยวดู
ส่องก่อนดีแต่เปิดแต่ได้
ช่างโกนช่างโกนช่างโกน ช่างโกน ในนี้ก็น่าจะเป็นทองนะพี่เคย
อุ้ ย 30 โลเลยนี่
30 กรัม
อ๋อแล้วโหตาย
37.9 38 กรัมพี่เคย
คุณโอ๊ตส่องก่อนดีกว่า
เดี๋ยวผมส่งให้
ส่องก่อนเผื่อได้5 ล้าน
แต่อย่างน้อยเป็นทองนะ
10 ล้าน
อันนี้ตัวตัดแปลกๆนะพี่เคย
ตัวตัดเหรอ
ช่วยเหรียญบวมๆยังไงไม่รู้
<laughs> โดนน้ำมาไหมคุณโอ๊ต เหรียญมันบวมอ่ะ
บ้าเปล่าพี่เคย
ตัวตัดแปลกเลยไหนผม
ตัวตัดแปลกหมดเลยพี่เคย
ขออนุญาตส่องผมไม่เป็นพระจริง
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ
ผมไม่เป็นพระขอดูหน่อย
โอ้ย ผมว่าพระไม่น่ารอดนะพี่เคย
ขอกล้องหน่อย ขอกล้องหน่อย โอ้มันเป็นเส้นๆงี้นี่เขาเรียกตัวตัดเนี่ย
เจยโอ้ยพี่เค
โอ้
ยใส่แว่นอย่างนี้พี่ไข่ส่องพระเห็นด้วยเหรอ
สามมิติ
ไหนดูดิพี่ไข่ส่องดิ
แว่นสามมิติ
แว่นสามมิติโอ
โอ้้นี่จัดเลยโอ้ตัดเป็นงี้นี่โอ้ได้
ตัวตัดมาแปลกๆก็พี่เคย
ไม่รู้ผมไว้ใจคุณโอ๊ตนะผมเลยวิ่งหาคุณโอ๊ตเนี่ย
จริงดู
ผมไว้ใจคุณโอ๊ตมากเลย
พี่ไข่หายใจออกไหมเนี่ยผมบังตาป่ะเนี่ยพี่ไข่
นิดหน่อยครับ
ผมดูว่าไม่แท้นะพี่ไข่
ไม่เป็นไรว่าแต่คุณโอ๊ตได้เผื่อจะเอาเงินไปทำความฝันหน่อย
ได้เดี๋ยวผมกดคูณตัวเลขให้นะพี่เคย
ความฝันผมอยากไปนี่ ปอยเป็ดผมเอาเงินไปปอยเป็ดเลย
ผมคำนวณได้90,000
ขอ100,000 ได้ไหม
ผมซื้อสัก โอ้โหพี่เคย
100,000นึกถึงกันนะ
นึกกึ่งกันนะมาจากไหนเนี่ยมาจากไหนนี่
จะไปปอยเป็ด มาจากสุรินทร์
มาจากสุรินทร์โอ้โหสำเนียงใต้ชัดเลย
อยู่นาน
อยู่นานเด็กเมืองช้างอะ
หนึ่งช้าง
ไปซื้อกล้วยให้ช้างเหรอพี่เคย
เอาไปนี่อยู่ตามความฝันแถวปอยเป็ด
อ๋อคาสิโนตอนนี้เขาปิดประเทศนะพี่เคย
แอบไป
แอบไปโอ้แล้วมาเก๊าอะไม่ไปเหรอพี่เคย ทุนไม่พอ
ไม่บอกทุนน้อย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวจบให้พี่ไข่100,000แล้วกันนะ
โอเค ขอบคุณครับคุณโอ๊ต
โอเคโอเคครับพี่ไข่ โอเคโอเคโอเคปู่ทวดนะครับ
ได้ตังค์แล้ว
เดี๋ยวผมต้องมาตัดสินใจว่าผมจะไปราชบุรีหรือจะไปพันทิพย์
อาโร่มึง เอาส่งเลขบัญชีให้พี่เขาหน่อยนะเดี๋ยวมึงโทรบอกเลขบัญชีนะ
ส่งมาในร้อยนะพี่เคย
บอกเลขบัญชีพี่เขาด้วยนะ
โอเค
โอเคโอเค
โอเคโอเคครับพี่เคย
โอ้ได้ตังค์รับบานแล้วน้องบ่าวเอ้ยดีใจไรนะ
มีตังเปิดสล็อตแล้วน้องเบ้า
ตังปันรอดแล้วน้องบ่าวเอ้ยคน ขอบคุณครับคุณโอ๊ต
ครับขอบคุณครับ